ของวันหรือเปล่าครับ
พี่จิม
โอ้โห
ไม่ครับเปิดมาแล้ว
อ๋อครับเกมนี้เอาที่หนึ่งไหมครับ
ผู้สามตัวเล่นๆเลยอ่ะ
โอ้
เกมนี้เอาที่หนึ่งไหมครับ
คงไม่ที่หนึ่งแล้วดูทรงแล้ว
ที่หนึ่งเหรอครับที่หนึ่งแน่นอนเลยครับโอเคเมื่อกี้เราเกมเมื่อกี้มันเป็นการ
โอ้
warm ไงมันเป็นเกมแรกมันต้อง warm มือก่อนไงเรายังไม่ต้องโชว์ฝี
มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะ
มือไง ว่างๆเดี๋ยวเข้าไปโยนนะเข้ามาเลยครับผมนะแต่พี่โยนอ่ะเฮ้ยโยนเหรอโยนเหรอเจ้าเกมเมื่อกี้ว่าพี่โยนเหรอ โยนจริงเหรอ
ใช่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 
เฮ้ย
วิ่งอะไรก็ไม่รู้เหม่อลอย
คือแบบตั้งใจเล่นสุดแล้วนะเมื่อกี้ตั้งใจเล่นสุดแล้วนะ
ไม่ตั้งใจ
ส
Thanks for the follow.
ุดๆเลยเมื่อกี้ตั้งใจเล่นสุดละ
โอ้มันอุตส่าห์ดาวสองแล้วอ่ะ
คือมันเบื่อคือแบบวิ่งไปแบบไม่มีใครแบบยิงเลยแบบวิ่งโง่ๆแบบวิ่ง
โอ้ใช่ใช่ใช่อุตส่าห์ดาวสูงอ่ะ
เป็นไง
โง่ๆ
ไอ้ตัวสุดท้ายมาโอ้โห
ไม่ไม่ไม่พอมีคนแล้วก็ตายเห็นไหม
ทีมช้า
เอ้ามันเห็นอาหลังไงมันเห็นอาหลังมาไงมันเห็นอุ้ยอีสานอาหลังว่ะเฮ้ยเกม
เออ
เฮ้ยมีตัวมีตัว
นี้อีสานอาหลังว่ะเฮ้ยเจออีสานอาหลังว่ะเฮ้ยแม่งไม่ดักตีมมันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่
เอ้า
ใครจะดัก
ขอโทษ
stream นะใครจะดัก stream นะมาเต็มตี้นะขอมาเต็มตี้นะอย่ามาทีละตัวนะ
ไปแล้วเย้
ตรงนี้โต้ตอบได้
อยู่ไหนครับปืนติ้วอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างเทิงอยู่ข้างเทิง
โอ้
อะไรคือข้างเทิงครับผมข้างเทิงมันแปลว่าอะไรครับ
เฮ้ย
ต้นหนาวพวกเรายิงล้มสองแล้วนะต้นหนาวนะ
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ข้างหน้า
คอนเทนเนอร์เหรอครับได้เลย
ตัวสุดท้าย
นี่ไง
ครับมันมาแล้วครับ
มาหนึ่งตัว
ดาวแล้วครับปืนเตี้ยวปืนเตี้ยวครับดาวแล้วครับ
ชมนิ่งๆเลย
ปืนเตี้ยวจะดาวแล้วครับปืนเตี้ยวขอเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยเข้า25ไม่เห็นตายเลย
โอ้ยยิงไปเยอะแล้วนะ ดูดิ189แล้วอ่ะเฮ้ย แล้วทำไมต้องแบบแล้วทำไมต้องแรงด้วยอ่ะครับสาวทำไมต้องแรง
เอ้า
เอา
เพื่ออะไรอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าดาวของ
ไป
ใน
แท้
แตกทำไมตรงนั้นน่ะ
บอกแล้วไม่ต้องมาถือมืออันหลังเลยไม่ต้องมาถือมือเลยอ่ะนี่แกโดนสาวยิงตายไปดิ
จะลองจะลอง
เฮ้ยแล้วเบอร์สี่มึงเลิกโยนเกมดิไปบอกเข้าไก่ว่าตายเอาตายเอาอีกแล้ว
อะไรอะไร ผมยิงล้มสองกับต้น
มี
เนี่
หนาวอ่ะ
เหรียญ
ยดูไว้เบอร์สี่เนี่
เห็นสาวดีกว่าน้องสองคนหรือไง
ยคือคนโยนไงธรรมดาครับ
มีเหรียญปะมีเหรียญไหมอ่ะ
ลองจัดอะลองจัดอะ
ธรรมดาครับ
ไม่เห็นเหรียญแล้ว
เห็นสาวดีกว่าน้องไง
เห็นเหรียญ
ธรรมดาครับ
เลยทิ้งน้องให้ตายกันสองคนน่ะ
ปล่อยตายอย่างนั้นแหละปล่อยงอม
ไปดีกว่า
เดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
ตอนนั้นน่าจะ
ไปไหนครับ
เรียกตั้งนานอ่ะอาหลังอาหลัง
ไปชุบเบอร์สี่
อะไรเรียกอะไรไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงสาว
โอ้
นะคิวละ100 ดาวถ้าได้ที่หนึ่งเอาไปเพิ่มอีก 1,000 ดาวเกมนี้ป้าสุดหล่อไอ้มี
พี่
challenge แล้วว่ะมีภารกิจแล้วว่ะ
พี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่ง พี่ยิงตายไม่ต้องชุบนะ
จริงเป้าฟังจริงเป้า เอาเกมไหนจริงมันจริงอยู่แล้วถามว่าเกมไหนน้องตังน้องชายสุดเหลือพี่ เฮ้ยเกมนี้ต้องล่างทองว่ะเฮ้ยถ้ามี challenge เข้ามาต้องล่างทองละ รองเท้ายูนิคอร์นน่ารักมากเลยทุกคน
ใช่น่ารัก
หน้าน้ำตา
ใส่
จริง
ที่
ยูนิคอร์นทุกคนนะใส่ยูนิคอร์นลง
น่ารักจริง
rank นะผมบอกเลยว่าแบบมันจะบินได้นะมันจะบินได้ทุกคนแบบเหมือนเราใส่รองเท้ายูนิคอร์นใช่ปะมันจะบินได้
กูโดนหัวหน่อยก็ได้เลย
เพราะว่า
น้องยูนิคอร์นน่ารักจริง
เราตายปุ๊บเราจะบินลงมาจากฟ้าไงเราจะบินได้นะใส่รองเท้ายูนิคอร์นเนี่ยนี่แหละไม่มีอะไรหรอกพูดให้ฟังเฉยๆคนดู เดี๋ยวขอ
ฮะ
100ดิ ขอสอง
ไม่มีชุบน้องหมดแล้ว
โอ้ย ชุบไก่ต๊อกเหรอ
ยังไงถามเบอร์สี่น้องเบอร์สี่มี
ลองเตอร์ลองเตอร์อะ
นะแบกสาวเนี่ยอยากว่าดูนะแบกสาวเนี่ยอยากว่าดูว่าซ่านนี่แบกอยู่แบกอยู่แบกอยู่
เหรียญไหมน่ะ
สนใจแบบ
โอ้โหเกือบตาย
แบกนอกเกมไหมครับ
ถาม น้องเบอร์สี่มีเหรียญไหมน่ะ
เกมนี้เลยนะคนดู100 กว่าคนเห็นหมดครับ โจ
ผมมา
ต้องใส่แว่นดูพี่เว้ยโจถ้าโจจะดู stream พี่นะโจต้องใส่แว่นเว้ยจริงโจต้องใส่แว่น
ทำไมโจ้สายตาสั้นเหรอ
ใช่โจสายตาสั้นโจมองผิดแล้วเกมเมื่อกี้
เฮ้ยน้องเดินตรงไหนมานี่
โอ้
บอกแล้วไอ้เบอร์สี่มันโยนเกมจริงๆเนี่ยบอกแล้วบอกว่ามันโยน
ใครตีตาย
มีกี่ตัว
เกมบอกแล้วมันโยนเกมมันโยนเกม
มี
ไป
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
กี่ตัว
200% แล้วอ่ะดูนะคนดูนะดูนะใครโยนเกมนี่โจ้นี่แบบนี้เขาเรียกว่าโยนเกมเว้ย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าโยนเกมของแท้
ก็เห็นสาวดีกว่าน้องไง ใช่
แล้วมึงไม่ตายเหรอครับแล้วมึงไม่ตายเหรอครับขอคิวก่อนกูได้คิวละ100
แล้วมันดีดไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มันหนีไปไหนแล้วพี่
แล้ว100 ดาว200 ดาว challenge นะผมนะขอบคุณน้องตัง
Double kill. ไม่ไปหรอก
ที่ให้ภารกิจพี่ผมนะ challenge ในเกมนี้ผมแล้วตอนนี้เราได้มา200 ดาวแล้วขาฟู แล้วดักเหรอครับอุ้ยอ่ะ2 ตัวเลยขอโทษครับฟู
ไม่มีเหรียญนะจ๊ะฟู่
มี400สนใจเปล่าเฮ้ย2 ตัวเลยมาเอามาหน่อยเร็ว2
ฮะ
ตัวเลย
วิ่งนี่มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีน้องทัศพลสวัสดีครับ นะไก่ว่ะหมายถึงเบอร์4นะพี่
พี่อย่าไปดีกว่าพี่เยอะเยอะพี่สองสามตีอ่ะ
มันไก่เบอร์ 4อะ ตรงไหนอุ้ยเป็นบาร์ใหม่เต็มตี้เลย
ไปแล้ว เขาไม่ให้ไปกูไม่ไปก็ได้
เฮ้ยได้มา200 ดาวนะเกมนี้นะ คนดูของกำลังใจนะ challenge นะคิวละ100 ดาวถ้าได้ที่1เพิ่มไปอีก 1,000 ดาวนะผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ไปดีกว่า
ใครจะเล่นมาเลยครับผม
เขาที่เป็นเถื่อน
โอ้ยมันเยอะเกินบราซิเลียเขาเยอะเลยสวัสดีครับไก่ว่านะบัตรว่าวกับกุ้งนั้นปั่นเสียมคุดขี่งึดไหลมานั่นโอ้ย กุ้งก็ว่าไปเขาก็ว่ากันดีๆอยู่แล้วนะเขาก็บอกสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็แบบมาแบบไฟรุ่น FiveM อยู่แล้วไง
พี่พี่พี่เยอะพี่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 
เปล่าเปล่ากูมาเอาเหรียญ มาขโมยเหรียญแล้วกูก็จะไปบ้าเปล่า
เฮ้ยไก่ไม่ต้องพูดเยอะไก่ตายแล้วไม่ต้องเป็นโค้ชด้วยปะไก่แล้วไม่ตายไม่ต้องเป็นโค้ชด้วย
ไม่ไปหรอก
เอา
ปะ
ก็หวังดีก็หวังดีก็เห็นคนอยู่ข้างหน้าก็เลยบอก ผิดเฉย
ผิดอยู่แล้วน้องชายสุดแล้วพี่
เกิดมาเป็นไอ้อ้างแม่งผิดตลอด
เอ้ยระบายออกมากรีดออกมาน้องกรีดมันออกมากรีดมันออกมาน้องชาย อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายครับผมพี่อ้ำนะขอบคุณผู้ดาว
ก่อนรายงานไม่ยินดีกว่า
50 ดาวด้วยฮะเฮ้ยอย่ามารายงานครับอย่ามารายงานอย่ามารายงานคนตึงครับขอร้องอย่ามารายงานคนตึงครับ
รายงานไม่ยินดีกว่า
อย่ามารายงานคนตึงครับ
พี่เบอร์หนึ่งตึงกว่าอีกอะ
ห้ามดูคิวด้วยครับ2 คิวแล้ว ชุบดีปะวะชุบดีปะวะนี่มี400เอ้ยชุบไม่ได้หรอก ไปดาวให้กูดิเอ้ยอ้าวคิวละ100ดาวกูเลยนะเฮ้ยทำไมมึงไม่ตายวะ
ไปอัพสามสิพี่ไปอัพสามสี่
ก็กูอัพ3แล้วน้อง อยู่ไหนอะ
ฝั่งขวา
เอฟ
3หมายถึงซองยาวหมายถึงซองยาวอัพ3ครับหมอไม่ได้หมายถึง M6 ส่วนน้อง อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยคิวละ100ดาวเลยนะ เฮ้ยได้ยินเสียงเท้า
มันกลัวพี่มันต้องวิ่งไปเลย ไอตัวนี้ไงที่มันฆ่าผม
เฮ้ย เฮ้ย
สกิลแปลงร่างด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ตายอ่ะเต้วเต้วมันจะตายเต้วเต้ว เอามันเร็วยิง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 เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้วอไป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 ดันไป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 ยิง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 ดัน
ไม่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 
ไม่
โอ้
ไม่ไม่
ถอยถอย
โอ้ไม่นะไปยืนวงเลย
เดี๋ยว
ถอยเลย
ครับวงไม่เป็นครับวงไปยืนวงเลย ว้ายทำไมมันไม่ตายแบบกระทะรัวๆเลยเบ็ดที่3โดนกระทะมันน่ะ
กับสาวแล้วพูดดีกับน้องอะพูดโอ้โหโคตรโหด
อะไรครับน้องชายพี่ก็พูดกับน้องดีสุดแล้วนะน้องชายจะพี่พูดดีขนาดไหนครับ
พูดดีแต่กับสาวไง
ไม่ครับพูดดีกับทุกคนนั่นแหละพี่ก็เป็นคนดีอยู่แล้วน้องพี่ก็พูดดีกับน้องอยู่แล้วครับน้องใส่ร้ายพี่ว่ะอย่าให้มันเหยียบวงครับสาว
ดีเสือ
เองตายแล้วเองไม่ต้องพูดเลยเองตายแล้วเองไม่ต้องพูดเลยเองตายแล้วเองไม่ต้องพูดเลยเองตายแล้วอ่ะ
เอา ขนาดพี่ตายพี่ก็ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว ปืนเต้วปืนเต้ว
โอ้โห
ไม่น่า
หัว
ชาเลนกู สองคิว
เต็มตีน
ก็เบอร์3เบอร์4อะขาอ่อนอะโยนเกมแล้วแม่ ที่มันเล่นไม่ได้ มันเลยไม่ได้โชว์ได้2 คิวเองนะโอ้ยเบอร์3เบอร์ 4แบบ 100% เลย
อะไร ผมไร
challenge กูเลยไม่ได้เลยโอ้ยได้2 kill เองน้องตังพี่ได้2 kill เองอ่ะ เบอร์โยนเกมมาไปเลยนะไปโยนเกมกันพวกนี้ โอ้ยได้2 kill เองนะถ้าว่าเบอร์3เบอร์4ไม่ขยันตายกันนะแบบถ้าเราแบบไปกันเต็มที่นะแบบบอกเลยว่ารอด นะทีมอย่างบูดอ่ะโอ้บูดจริงโคตรโยนเกมเลยตายกันอะไรก็ไม่รู้ตายกันไม่พักเลยโอ้ย
ทีมอย่างบูด
challenge กูได้200ดาวเองแค่ kill ละ100ดูหนาแม่งเอ้ยมันไม่ได้ยากเลยแค่ kill ละ100ดาว มันไปยากตรงที่หนึ่งนี่แหละถ้าเบอร์3เบอร์4ไม่ขยันตายนะเว้ยแบบโอ้ my god เฮ้ยกล้องแล้วกล้องไม่โฟกัสสวัสดีครับสุดหล่อเห็นไหมพี่ก็พูดดีพี่ก็พูดกับน้องๆดีสวัสดีครับสุดหล่อเปิดไมค์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับสุดสวย
นั่นเห็นไหม43เอ้ย4389413ครับคนดูใครจะเล่นมาเลยเดี๋ยวรอ2เกมเดี๋ยวไปเล่นด้วยอีกครับผมนะเว้นเกมเดียวพอ supporter 4389413สบายดีไอ้สบายดีครับผมนะสวัสดีสวัสดี FC สปป.ลาวด้วยเด้อไผ่เขามากก็นะฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะสวัสดี FC